พี่น้องเอ้ยเมืองสาวพิกุลพ่อยังค่ะนี่พ่ออะไรนี่มาดูค่ะมาดูว่าสาวพิกุลพ่ออีหยังเนาะค่ะพี่น้อง นี่คือเห็ดหูหนูเด้อจ้าเห็ดหูหนูค่ะมื้อนี้บ่ได้ไปไหนไกลเนาะค่ะเพราะว่าลมแรงก็เก็บอยู่หม่องบ้านเด้อพี่น้อง โอ้ยงามค่ะงามแน่ งามอีหลีอีหลอเนาะค่ะลมทอเพิ่นเพิ่นก็จะเป็นแห้งๆนิดนึงเนาะค่ะ แต่ว่าเอาไปแช่น้ำเพิ่นก็กลับมาเหมือนเดิมเนาะค่ะ อึบ เก็บได้ซุมือพี่น้องเห็ด เก็บไม่รู้เบื่อ นี่มาดูข้างล่างค่ะ พุ่นนะจ้า เป็นยังไงจ้า งามบ่จ้า มาเก็บน้ำกันเด้อจ้าพุ่นนะ โอ้ยโถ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  คักแน่บักโม่บักแตงพี่น้อง
นี่จ้า ตรงนี้ก็ติดติดกันเลยจ้าพี่น้องจ้า แต่ตรงนี้จะเป็นดอกแห้งๆจักหน้อยนึงเนาะค่ะ เพราะว่าลมทอเพิ่น แต่ว่าเอาไปแช่น้ำนี่ก็กลับมาดอกใหญ่สดใสเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะเกิดเต็มตัวเลย เห็นไหมคะมีแต่ดอกงามๆเนาะค่ะ สดๆทั้งนั้นเลยมาเก็บนำกันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนจ้า
พี่น้องข่อยพ้อของดีอีกแล้วจ้าข่อยลงคลิปเก็บเห็ดดูๆอย่าฝ่าเบื่อข่อยเด้อจ้าเพราะตอนนี้กำลังอินกับ การเก็บเห็ด หูหนูเด้อจ้าพี่น้องจ้า อึ๊บ หมองบ่เคยออกก็ออกได้จ้านี่โอ้ยเนาะเนาะเนาะ ไปเมืองต้นที่สองค่ะ นี่แม่พี่น้อง พี่น้องดูต้นนี้ค่ะ มองต้นนี้ค่ะงามงามอีหลีหลัว เฮาก็สิเก็บแต่ ดอกใหญ่ๆนะคะเราปล่อยดอกน้อยๆเพิ่นไว้เนาะค่ะ นั่นเป็นยังไงค่ะเป็นยังไง งามบ่จ้า พี่น้องเอ้ยมาเมืองข่อยพ่ออีหยังนี่ปะโถ ปะโถปะโถปะโถ ออกคักออกแน่ออกอีหลีอีหลัว <laughs> พอของดีค่ะเพิ่นก็จะเป็นแห้งๆนิดนึงเนาะค่ะ เพราะว่าลมแห้งพี่น้อง เก็บค่ะเก็บเก็บเก็บ อุ้ยคุณนะ อึ๊บ อึ๊บ อุ้ยงามค่ะ อึ๊บ อึ๊บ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  พอน เก็บสุมือก็อย่าฝ่าเบื่อกันเด้อจ้า เพราะช่วงนี้เห็ดกำลังออกจักหน่อยเพิ่นเศร้าออกกะสิบ่มีหมองเก็บแล้วเด้อจ้าเด้อ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อันน้อยๆเฮาก็สิปล่อยเพิ่นไว้เด้อค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าอัน เดี๋ยวเฮาสิกลับมาเก็บเนาะค่ะ เพราะบ่ได้อยู่ไกลบ้านมากเด้อันนี้ เก็บค่ะเก็บ นะ เออ ใหญ่เด้ค่ะนี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ โอ้ยสะอ่อนพะนะ พุ่นนะพี่น้องจ๋า พุ่นนะพุ่นนะโอ้ย อึ๊บอึ๊บ เก็บค่ะเก็บพุ่นนะ โอ้ยงามกระโดกกระเดี่ยงามอีนี้อีโล อึ๊บอึ๊บ อย่าตกเด้อตกกระเสียวยากเด้อนี่ พุ่นนะ หิมะก็ตกลงมาป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ เดี๋ยวจังหน่อยก็สิพาน้องโคบากลับบ้านแล้วล่ะจ้ะ โอ้พุ่นนะ บางคนถามว่าเกิดกับต้นอีหยังเนาะค่ะเห็ดหูหนู เกิดกับต้นเอ่อแอลลี่ฟลาเวอร์เนาะค่ะเห็นเขาเจ้าบอกมาถ้าเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยนะคะ โอ้ยมองดอกนี่ <laughs> ดอกเบ้อเร่อเลย ทางนี้ก็ดอกใหญ่อยู่จ้ะ เก็บยากอีหลีค่ะ โอ้ดอกนี่ดอกใหญ่พี่น้องพะนะ หมดไปอันนี้หน่อยเขาก็สิปล่อยเพิ่นไว้เนาะค่ะ ปล่อยไว้มาเก็บงวดหน้าเนาะจ้ะมึงข้างล่างนี่ก็มี นี่พี่น้องข่อยพ้ออีกแล้วจ้า ดอกงามๆทั้งนั้นเลยสดๆเนาะค่ะ มึงพี่น้องทั้งคน เราจะเอาเข้ายังไงเนี่ย เก็บค่ะพี่น้องนี่คือน้ำเนาะค่ะเวลาเก็บเราต้องระวังนะคะ เพราะว่าน้ำไหลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ดอกใหญ่ๆแต่ว่าแห้งไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ โอ้ย <laughs> ถ้ามามืดเมื่อวานเนาะค่ะก็สิบ่แห้งปานใดแต่มื้อนี้ลมแห้งเนาะค่ะพี่น้องแต่บ่เป็นหยัง เฮาเอาได้บ่อันนี้น้ำหลายหลายเด้จ้ะ
เบิ่งตอนนี้พี่น้อง เกิดทุกซอกทุกมุมออกคักออกแน่เนาะค่ะ อากาศหนาวเห็ดก็จะเป็นออกแข็งๆจักหน่อยแล้วก็เหี่ยวๆเนาะค่ะ แต่ไม่เป็นไรเก็บคือเก่าพี่น้อง เบิ่งค่ะงามคักงามแน่ดอกใหญ่คักเด้อจ้านี่คันเพิ่นบ่เหี่ยวเนาะค่ะ สาวพิกุลก็จะเก็บไปล้างแล้วก็เอาผึ่งเด้อจ้า